มาสวัสดีครับมาวันนี้มาพบกับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ พระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ องค์นี้องค์จริงสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชม นะครับพระสภาพ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับ พระบางขุนพรหมกุเก่านะครับเดี๋ยวผมหาโฟกัสกล้องดีๆก่อนนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมกุเก่านะครับเป็นพระกุเก่านะครับเป็นพระที่ โอ้โห ต้องโฟกัสดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับโอ้โหนี่สวยจริงๆองค์นี้นะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับเป็นพระกุเก่านะครับสภาพใช้เก่านะครับ อันนี้แท้ไม่ต้องสืบนะครับ ผมดูแท้ผมก็ขายในราคาผมนะครับผมดูแท้ผมก็ขายในราคาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับเดี๋ยวดูโดยรวมไปก่อนนะครับนี่นะ เวลาก็ประมาณอยู่4นาทีนะครับผมก็จะลงให้ครบอยู่4นาทีประมาณการนะครับ4นาทีนะครับ ต้องหาโฟกัสกล้องนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมกุเก่านะครับ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วน่าจะแท้ดูแล้วเข้าใจตรงกันนะครับก็ ทักไลน์มาได้นะครับ dit.18 นะครับหรือจะโทร 0810660597 นะครับ วันนี้ทำไมมัน ไลฟ์สดมันไม่มันเลย อัดคลิปนี่มันไม่มันเลย ราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อจัดๆเลยนะ นี่คือเนื้อบางขุนพรหมนะครับนี่คือเนื้อบางขุนพรหมนะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมกุเก่านะครับ พระจึงสวยสมบูรณ์นะครับตรงนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องสืบนะครับตรงนี้ นะครับ ดูด้วยตาหยิบดูด้วยตาส่องด้วยกล้องดูด้วยความรู้ของตัวเองนะครับฟันธงแท้เลยตรงนี้นะครับผมเปิดในราคาของผมนะครับ เปิดในราคาผมนะครับดูเนื้อเน่าๆนะครับ หูชิดหูห่างนะครับเอกลักษณ์ของฐานแซมนะครับ นี่นะ รูปทรงต้องอย่างนี้นะครับ ชมด้านข้างนะครับโอ้โหอย่างนี้สมเด็จเลยนะครับอย่างนี้สมเด็จเลยนะครับ นี่คือพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมกุเก่านะครับจริงๆเนี่ยองค์จริงส่องมันกว่านี้เยอะนะครับ นี่โดนไฟก็จะออกจะขาวหน่อยนะครับก็พยายามส่องให้เหมือน ให้เห็น ทุกซอกนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับอันนี้คือพิมพ์บางขุนพรหมนะครับ นี่คือพิมพ์บางขุนพรหมเนื้อแท้ๆนะครับ กล้าฟันธงนะครับเพราะเคยผ่านมือมาเยอะนะครับสมเด็จผ่านมือมาเยอะนะครับ ก็เราภูธรเราก็เห็นของแท้ได้ส่องของแท้นะครับ ก็จะเห็นนะครับก็จะจับเอาเนื้อหาอย่างนี้จบแล้วครับเนี่ยข้างนี้จบแล้วนะครับนี่เห็นไหม ดูข้างเลยครับข้างแท้แล้วครับ คือดูแล้วชอบก็สอบถามมานะครับสอบถามมานะครับ ราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับสมเด็จเนี่ยจะเปิดถูกเปิดแพงไม่ว่ากันนะครับ ต่อถูกต่อแพงไม่ว่ากันนะครับผมเปิดไปก็ต่อมานะครับอันไหนผมขายได้ผมก็ขายนะครับอย่างนี้ท่านไม่ต้องลังเลนะครับ ซื้อกับผมเนี่ยไม่มีแพงเลยนะครับผมบอกให้เลยนะครับ อย่างนี้พระแท้ๆนะครับบอกให้นี่คือสมเด็จนะครับสมเด็จนะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับโอ้โหเนื้อนี่ เห็นมันเป็นไงครับเป็นไงครับนี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ อ่ะมา นี่ก็จะ4 นาทีแล้วนะครับก็ดูลงกล้องให้ดูนะครับใครที่ดู ผมอัดคลิปนะครับท่านดูที่ผมลงกล้องให้ดูนะครับท่านจะเห็นความสวยงามนะครับของสมเด็จนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ ให้ดูด้านหลังนี่จบเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่จะดูและชอบแล้วก็ ใจตรงกันนะครับทักเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ